ฉันขอไลน์บอสได้ไหมคะ คือ เผื่อว่าฉันจะไลน์ไป ปรึกษาเรื่องงานนะคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาครับ ผม ขอโทรศัพท์หน่อยครับ
นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะบอส
ครับ ไม่มีปัญหา
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
โทรหาบอสดีกว่า
เฮ้ยโหคนนี้ก็น่ารักเว้ย
สวัสดีค่ะบอส
ฮัลโหลครับโป๋
บอส สบายดีนะคะ
นี่โป๋ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ผมรู้นะว่าคุณเนี่ย คิดอะไรกับผมอะ
โอ้ย บอสพูดตรงขนาดเนี้ย โปก็เขินแย่เลยสิคะ
อืมเขินเหรอครับนี่ที่แปลว่าคุยกันทุกวันเนี่ย คุณไม่ได้คิดอะไรกับผมเหรอ นี่ ผมน้อยใจนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะบอส คือ จริงๆแล้วอ่ะ โปก็ ชอบบอสอยู่เหมือนกันละค่ะ แต่ว่า โปก็ไม่รู้อะค่ะว่า บอสชอบโปหรือเปล่า
นี่โป๋ คุณถามอะไรอย่างนั้นน่ะ ผมเนี่ยก็ต้องชอบคุณสิครับ คุณเนี่ย เป็นสเปคของผมเลยนะครับ ไม่งั้นนะผมจะคุยกับคุณทุกวันทำไมฮะ
บอสพูดอย่างนี้โปก็เขินแย่เลยสิคะ เออถ้างั้นน่ะ เรา ลองมาคบกันไหมคะบอส
นี่โป๋ คุณพูดจริงเหรอ ก็ คบก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ย มีอะไรที่ต้องพิสูจน์คุณนะว่าคุณเนี่ยจริงใจกับผมหรือเปล่า แล้วถ้า ผมพูดออกไปเนี่ยคุณจะโอเคไหมครับ
พิสูจน์เหรอคะ พิสูจน์อะไรอะคะบอส แต่ โปพิสูจน์ให้บอสได้ทุกอย่างเลยนะคะ
คือ โป๋ คุณช่วย ถ่าย clip ส่งมาให้ผมหน่อยสิ นี่ ผมสัญญาเลยนะว่าผมเนี่ยจะเก็บไว้ดูคนเดียว
ฮะ ให้โป ถ่าย clip อย่างว่าเหรอคะ แต่ อืม โป โปกลัวว่า clip มันจะหลุดอะค่ะบอส
อ๋อ งั้นเหรอ อืม งั้น ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าคุณไม่อยากทำผมก็ไม่อยากฝืนใจคุณน่ะ ถ้างั้นผมไปหาผู้หญิงคนอื่นก็ได้ที่เขาสามารถทำได้อะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะบอส คือ โปทำให้ก็ได้ค่ะ
โป๋คนนี้น่ารักที่สุดในโลกเลยนะครับ นี่ ถ้าคุณถ่ายเสร็จแล้วคุณส่งมาให้ผมดูด้วยนะ
ได้สิคะบอส เดี๋ยว โปถ่ายแล้วส่งให้นะคะ
ครับ ผมจะรอนะ หึ ส่งมาไวเหมือนกันนี่หว่า สงสัยใจร้อน ไหนดูดิ โห เฮ้ย ขาว โห อย่างอวบเลยอะ นี่ ตัวเล็กนิดเดียวไม่คิดว่าจะแบบ มีของซ่อนไว้เยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย
อืมดูสิเนี่ยอีเจแหมมองใหญ่นะมึงอ่ะ
นี่จะไปกล้าขนาดนี้เนอะ
นั่นน่ะสิ
อือหือ
กล้าทำได้ยังไง
ไม่น่าเชื่อ
นี่
เนี่ย
เลยอะ
ดูอะไรกันอยู่เหรอ ทำไมมองฉันด้วยสายตาแบบเนี้ย
ก็ กำลังดู clip ของคนหน้าด้านนะเนอะแก ที่มัน ส่ง clip ว่าบิวไปอ่อยบอสไง นี่เธอ คิดจะใช้เต้าไต่หรือไงจ๊ะ
นี่โป๋ เราว่านะ โป๋อะเลิกเป็นสาวออฟฟิศดีกว่า แล้วก็ไปเป็นสาวออฟอะ หุ่นก็ X เหมือนกันนะ
อืม
ใช้ได้เลยอะ
อีเจมส์
นี่ พวกแกแอบเอาโทรศัพท์บอสแล้วส่งไลน์ให้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะฟ้องบอส
โอ๊ยนี่ โทรศัพท์ของบอสเนี่ยนะใครก็จะไปขโมยได้ ฉันจะบอกอะไรให้นะจ๊ะบอสเนี่ยเขาส่งมาให้พวกฉันดูเอง เน่ ไม่อายบ้างเหรอฮะที่ส่งไปยั่วบอสเขา หัดอายตัวเองบ้าง ดูถ้าคันมากอะนะโน่น เสาไฟฟ้าข้างนอกบริษัทอะ ไปถูเขาสิ
คอยดูนะ ฉันจะให้บอสไล่พวกแกออกทั้งหมดเลยเนี่ย
ไปสิไปเลย
เชิญเลยจ้ะ ไปฟ้องบอสเลย
ใช่ไปสิกล้าหรือเปล่าล่ะไปเลยนี่ ไป
อุ๊ย
เสียงอะไรกันครับ
บอส
หึ
บอสคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไม clip ของฉันมันหลุดออกมา
เอ้าคุณโป๋ ก็คุณนี่ครับส่งคลิปมายั่วผมเอง ผมไม่ได้ขอนะครับผมก็เลยส่งให้ทุกคนดูจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไง
โอ๊ย
เอ้า แต่บอสเป็นคนบอกให้ฉันทำนี่คะ ก็ บอสบอกว่าถ้าฉันไม่ทำ บอสก็จะไม่คบกับฉันน่ะ
เฮ้ยคุณโป๋ คุณตั้งสติดีๆนะ คือผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท คุณมันก็แค่พนักงานอะนี่ ถ้าเรื่องที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงอะ ไหนล่ะหลักฐานเอามาดูสิ
นี่ไงคะหลักฐาน บอสเป็นคนโทรหาฉันเองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
อะไรคุณโป๋อะไรของคุณผมเนี่ยโทรหาทุกคนนะและที่ผมโทรหาคุณเนี่ยเพราะผมเนี่ยคุยเรื่องงาน นี่อะไร ทำไมคุณทำแบบเนี้ย ผมไม่อยากใช้คำพูดในนี้เลยนะแต่ผมรู้สึกว่าคุณมันมันตอแหลจริงๆเลยอะ คือนี่พวกคุณผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ คือโป๋เนี่ยเขาพยายามที่จะส่งคลิปมายั่วผมอะคือเขาอยากคบกับผมอะแต่พอผมไม่เล่นด้วยก็เลยทำแบบเนี้ยนี่คุณจะใส่ร้ายผมใช่ไหม และอีกอย่างนะ ผมเนี่ย ไม่ได้ชอบผู้หญิงแบบคุณด้วย ถ้าคุณคันนะคุณก็ไปหาข้างนอกสิ และเข้าใจอีกอย่างนะ คุณเนี่ย ไม่ใช่สเปคของผม เพราะสเปคของผมเนี่ย คือคุณคุณดิมมี่ไง
อดค่ะ
มานี่มาดิมมี่
อะไรเนี่ย
แบบนี้นะที่ผมชอบ
อืม
ไปจ้ะ
ไปจ้ะ
โอ้ แน่นจริงๆไปจ้ะเออมาสิเอ้ยแน่นจริงๆ
หมอนะ คนนี้หมดแล้วเนี่ย
อีดีมี่
อุ้ย ฉันไปดีกว่าอุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย